Stand up ค่ะลุกขึ้นยืนนะคะเดี๋ยวเราจะมาสวัสดีทักทายให้เด็กๆตั้งใจทำช่วยกันช่วยกันร้องเพลงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดี ยินดี
ที่พบกัน
ที่พบ เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียนทำด้วยค่ะยามเช้าเรามาโรงเรียนยามเช้าเรามาโรงเรียนหนูจะภาคเพียร
ขยันเรียนเอ่ย
สุขใจที่ได้มาพบหน้า พวกเราอนุบาลเด็กไทยสวัสดีสวัสดีมีชัยสดชื่นแจ่มใสสวัสดีสวัสดี โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคน
ชอบไปโรงเรียน ชอบ ไปโรงเรียน
อ่าเด็กๆมาเรียนมาทำอะไรคะ
มาเรียน
มาเรียนมาเล่นมากิน มานอน เราสวัสดีกันไปแล้วนะคะเรา มาขยับกาย ขยายสมองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณครูอยากหา อาสาสมัครมาเป็นผู้นำทำให้เพื่อน ทำตามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใครดีนะ ใครดีนะ เออเอาน้องมิ้นกับลูกน้ำค่ะ อ่ะมา อ่ะย่ำเท้าค่ะเพื่อนเพื่อน อ่ะเพื่อนเพื่อนทำตามเร็ว ทำตามเพื่อนค่ะ อ่ะหมุนค่ะ ไม่เล่นนะคะ ทำตามเพื่อนค่ะ อ่ะหมุนค่ะ อ่ะย่ำเท้าค่ะ อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะคุณครูหาอีกสองคนค่ะคุณครูขออีกสองคนใครดีคะ เอาบิงโกกับไอรินค่ะมา อ่าเป็นผู้นำให้เพื่อนหน่อยค่ะเอาเพื่อนๆทำตาม เอาเมื่อกี้เขาเป็นผู้ทำตามแล้วตอนนี้เขาเป็นผู้นำบ้างเราทำตามเขาบ้างนะคะ อ่ะ อ่ะหมุนค่ะ อ่ะย่ำเท้า เมฆขาทำยังจ๊ะ ทำตามเพื่อนด้วย ปันปัน อ่ะย่ำเท้า ท่าไหนคะ อ่ะหมุนค่ะหมุน ท่าไหนคะอ่ะย่ำ ท่าไหนคะหมุนหมุนค่ะ อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อันนี้คือกิจกรรมการเป็นผู้นำและการเป็นผู้ตามเดี๋ยวไม่มีไปทำกับข้าวนะคะอ่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องหนูน้อยน่า หนูน้อยน่ารักต้องทำยังไงคะมันถึงจะน่ารักทำยังไงคะ
ทำตัวน่ารัก
อ่ะทำตัวดีๆอย่างเช่น ไหว้ใช่ไหมคะรู้จักการไหว้ผู้ใหญ่ เดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้ม หลังอ่ามิงโกนั่งให้เรียบร้อยค่ะเราจะเป็นหนูน้อยน่ารักกันวันนี้นะคะแล้วก็มารยาทในการรับประทานอาหารวันนี้เราจะมาเรียนมารยาทในการรับประทานอาหารต้องทำยังไงคะเวลาเรารับประทานอาหารต้องทำยังไงคะ
ตัวดี
ไม่อะไร
ไม่ส่งเสียงดัง
อ่าไม่คุยกันไม่ส่งเสียงดังในขณะรับประทานอาหารนะคะแล้วก็ทานให้หมดน้องเมฆจ๋า นะคะแล้วก็ตักแต่พอดีคำนะคะเอาดูรูปนี้ค่ะเด็กๆคิดว่าเด็กๆเนี่ยในรูปเนี้ยเขาทานอาหารที่ไหนคะ
ที่โรงเรียน
อ่าที่โรงเรียนเพราะอะไรมีอะไรคะ
ที่ค่ะ
มีถาดข้าวที่บ้านมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี แล้วก็ใส่ชุดอะไร
ชุดนักเรีย
อ่าชุดนักเรียนเหมือนเด็กๆเลยไหมคะอ่าผ้ากันเปื้อนสีฟ้าเหมือนกันเลยนะคะก็คือมารยาทในการรับประทานอาหารเห็นไหมเขาไม่คุยกันเลยนะคะและถ้าเราไม่คุยกันอาหารมันก็ไม่หกนะคะอ่าแล้วก็ต้องเคี้ยวช้าๆเพราะถ้าเราเคี้ยวเร็วมันเป็นไงคะอาหารไม่ย่อยแล้วปวดท้อง
น
และที่สำคัญเราไม่เดินกินนะคะไม่เดินกิน เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้อย่างเช่นเด็กๆกินขนมอาจจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกมันมีไม้ใช่ไหมคะหรือเด็กๆอาจจะกำลังกินข้าวอยู่นะคะมีส้อมนะคะเอามือวางไว้ที่ตักค่ะ มีส้อมมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะวันนี้คุณครูมีตัวอย่างในนิทานให้เด็กๆได้ดูเด็กๆอยากดูไหมคะ เด็กๆอยากดูไหมคะ อ่าอยากดูเอามือวางไว้ที่ตักค่ะเอาผักกับปลาวางไว้ที่ตัก
ตอนกินอาหารอย่างถูกวิธีไม่รีบกิน คุณแม่สอนเสมอว่าเวลาทานอาหารจะต้องไม่รีบร้อน เพราะการทานอาหารอย่างรีบร้อนมีแต่ผลเสีย การเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดอาจทำให้เกิดการกินอาหารมากเกินไปได้
ดูด้วยจ้ะ ดูด้วยค่ะ เออเอามือวางไว้ที่ตักค่ะ มือวางไว้ที่ตัก
เพราะอาหารที่ลงท้องของเราต้องใช้เวลาในการย่อยสลายสักครู่ แล้วจึงสั่งการไปที่สมองว่าพอแค่นี้แหละ อิ่มแล้ว แต่ถ้าเรากินเร็วๆ โดยไม่รอให้อาหารได้ย่อยบ้าง สมองก็จะยังบอกว่ายังหิวอยู่เลย
ได้
แล้วเราก็จะกินอาหารมากเกินควร อาจทำให้เกิดอาการแน่นท้อง หรือท้องอืดเพราะกินมากเกินไปได้ นอกจากนี้ถ้าเรากินอาหารที่มีของแข็งๆแล้วเคี้ยวเร็วๆก็อาจทำให้เกิดแผลในปาก หรือทำให้ฟันหักได้ แล้วถ้าใครรีบกินอาหารร้อนๆหรือน้ำซุปร้อนๆก็จะร้องโวยวายเสียงดังเพราะโดนลวกปาก เพื่อนของน้องไข่เจียวก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน โดยเฉพาะพวกที่อยากจะกินให้เสร็จจะได้ไปเล่นเร็วๆมักจะเป็นแผลที่ปากและปวดท้องบ่อยๆเพราะอาหารไม่ย่อย แต่น้องไข่เจียวไม่เคยกินเร็วเลย พยายามไม่กินให้เร็วเกินไป หรือช้าจนเกินไป เพราะในหนังสือความรู้เล่มหนึ่งบอกไว้ว่าการกินอาหารที่ถูกต้องคือการเคี้ยวอย่างละเอียดและเคี้ยวช้าๆการเคี้ยวอย่างถูกต้องคือการทำให้อาหารย่อยง่ายที่สุดทำให้อาหารชิ้นใหญ่เป็นชิ้นเล็กเพื่อที่กระเพาะอาหารจะได้ย่อย
อ่ะระบายสีเลยค่ะ ระบายสีเลยค่ะคนไหนได้แล้วระบายสีค่ะ ระบายสีค่ะ ระบายสีค่ะ เปิดมาทางนี้ค่ะระบายตรงนี้ ระบายสีค่ะ คนไหนที่ได้แล้วระบายสีเลยค่ะ คนไหนที่ได้ใบงานแล้วเริ่มระบายสีเลยค่ะ คนไหนที่ได้แล้วเริ่มระบายสีให้สวยงาม อ่ะระบายสีได้เลยค่ะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ รูปเด็กรับประทานอาหารนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมานะคะโชว์ผลงานให้เพื่อนๆดูหน่อยเสร็จทุกคนนะคะ อ่ะเริ่มจากแถวนี้ก่อนลุกขึ้นมาค่ะ อ่ะลุกขึ้นมาหันหน้าไปหาเพื่อนอ่ะแถวนี้นั่งคอยก่อนนะคะแถวนี้ดูของเพื่อนซิอ่ะหันหน้ามาหาเพื่อนหน่อยค่ะ อ่าหันหน้ามาหาเพื่อนค่ะเพื่อนโชว์ผลงานหน่อย เป็นไงคะรูปรับประทานอาหารของเพื่อนๆสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยเหมือนของเราไหมคะ สวยไหมคะ สวยสวยเหมือนกันเลยอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูเก็บใบงานอ่ะแล้วเดี๋ยวไปนั่งที่เดิมค่ะ อ่ะเดี๋ยวแถวนี้คอยก่อนนะคะ อ่าให้เด็กๆนั่งที่เดิมค่ะให้เด็กๆนั่งที่เดิม อ่า อ่ะแถวนี้ออกมาค่ะ แถวนี้ออกมา อ่าเด็กๆช่วยกันดูผลงานเพื่อนกันหน่อยเร็วน้องพักขา เมฆขาเก็บขาค่ะ เอามือไว้ที่ไหนคะ เอามือไว้ที่ไหนคะหันหน้ามาทางนี้ค่ะ น้องพักหันหน้ามาทางนี้ค่ะเก็บมือค่ะหันหน้าไปหาเพื่อนค่ะ หันหน้าไปหาเพื่อนค่ะ อ่าดูซิผลงานเพื่อนสวยเหมือนของเราไหมคะ
สวย
สวยไหมคะ
สวย
สวยตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะโอเค คุณครูเก็บงานให้เด็กๆกลับไปนั่งที่เดิมนะคะ ให้เด็กๆกลับไปนั่งที่เดิมค่ะแล้วหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ เอามือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆมาสรุปความรู้สิ่งที่เราได้เรียนไปนะคะก็คือเรื่อง มารยาทในการรับประทาน รับประทานอาหารควรทำยังไงคะมารยาทหนึ่งไม่ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นใช่ไหมคะ สองไม่อะไรคะ ไม่คุย
ไม่คุย
อ่าไม่คุยกันในขณะรับประทานอาหารน้องเมฆหันหน้ามาทางนี้ค่ะเอามือวางไว้ที่ตักค่ะบิงโก นั่งให้เรียบร้อยค่ะสามกินแต่พอดีคำเราไม่กินคำใหญ่ใช่ไหมคะอ่าข้อที่สี่ เวลา รับประทานอาหารเดินไป ทานไปได้ไหม
ไม่ได้
เดินไปเล่นไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะแล้วเวลารับประทานอาหาร ยืนบนโต๊ะยืนบนเก้าอี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่าเราต้องนั่งทานให้เรียบร้อยนะคะ เราทานเหลือทิ้งได้ไหม
ไม่ได้
อ่าเราทานอาหารเหลือทิ้งได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า เราซื้อมาใช่ไหมคะนะ อ่าแล้วถ้าเด็กๆมีเยอะ เด็กๆจะทำยังไงคะ
แบ่ง
แบ่งปันให้ผู้อื่นที่เขาไม่มีใช่ไหมคะอย่างเช่นไม่ใช่แค่อาหารนะคะอย่างเช่นเสื้อผ้านะของเล่นของกินของใช้ถ้าเด็กๆมีเยอะแล้วเด็กๆไปเห็นเพื่อนๆไม่มีเรา เราทำอะไรดีคะ เราให้เราแบ่งปันอ่ะยกตัวอย่างนั่งให้เรียบร้อยค่ะมิวกา ยกตัวอย่าง ถ้าเรากินอาหาร แล้วมันเหลือ นะคะ ถ้าเรากินอาหารแล้วมันเหลือนะคะเราควรจะเป็นไง เป็นไงคะ เราควรจะบริจาคให้กับ
สุนัข
สุนัขนั่นเองนะคะอ่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ อ่าภาพสุนัขกำลังทำของจองให้เด็กๆพูดตามได้ไหมคะ
ได้ ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ของกิน
ของกิน
ของใช
ข้องใช้
มีมากมาย
มีมากมา
หนูหนูไม่ทิ้ง
ย หนูหนูไม่ทิ้ง
ให้เพื่อนได้ใช้
ให้เพื่อนได้ใช้
สุขใจจริงๆ
สุขใจจริง
ของทุกสิ่ง
ๆของทุกสิ่ง
นั้นมีค่าเอ่ย
นั้นมีค่าเอ่ย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ของกินของใช้
ของกินของใช้
มีมากมาย
มีมากมา
หนูหนูไม่ทิ้ง
ย หนูหนูไม่ทิ้ง
ลูกน้ำจ๋า ให้เพื่อน
ให้เพื่อน
ได้ใช้
ได้ใช้
สุขใจจริงๆ
สุขใจจริง
ของทุกสิ่ง
ๆของทุกสิ่ง
นั้นมีค่าเอ่ย
นั้นมีค่าเอ่ย
อ่าเดี๋ยวเวลาเด็กๆกลับไปถึงบ้านนะคะอ่าเด็กๆก็ ไปรับประทานอาหาร ปฏิบัติตัวใหม่ เราต้องมีมารยาทในการรับประทานอาหารก็คือไม่คุยไม่เล่นในขณะที่เรารับประทานอาหารนะคะแล้วก็ทานให้หมดได้ไหมคะ
ได้
เย็นนี้เย็นนี้กลับไปที่บ้านลองทำดูได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าแล้วพรุ่งนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าเรามีข้อตกลงกันว่ายังไง ให้กลับไปทำอะไรนะ ให้กลับไปรับประทานอาหาร แล้วก็ ไม่คุยไม่เล่นในขณะที่รับประทานอาหารใช่ไหมคะและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้เพื่อนๆและคุณครูฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้หรือไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ